ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถเก๋งยี่ห้อ Honda Civic นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีรูปทรงสีแดงเลือดหมูนะครับ ไฟหน้าไฟหลังติดครบหมดเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ประวัติใช้น้ำมันเบนซินระบบเดียวครับ แม็กยางพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพด้านในนะครับ เบาะด้านในนะครับ เป็นเบาะแดงดำนะครับ หุ้มใหม่สะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างสะอาดแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ ด้านในนะครับ นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านในนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ คอนโซลสวยสะอาดนะครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ นะครับ ไมล์ขึ้นนะฮะ เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ Honda นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ซีซี นะครับ รถอยู่อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานราคาเบาๆนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องได้ลองระยะทางไกลมาแล้วนะครับ ห้าร้อย โลไม่มีปัญหานะครับ จากสุรินทร์สู่พิจิตรนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะฮะ สิบหก วาล์วนะครับ Honda นะฮะ น้ำไม่ดันนะครับ ความร้อนปกตินะครับ สามารถขับไกลได้ยาวๆเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะฮะ นะครับ ไม่เคยเจอชนอุบัติเหตุหนักนะครับ เพจอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ น้ำไม่ดันฮะ เพจยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เอกสารครบนะครับ คันนี้ภาษี หกหก นะครับ นะครับ เป็นป้ายพิโลกนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้คุ้มจริงๆนะฮะ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับ ไฟหน้าติดครบนะครับ ครับ แม็กยาง ยางยังดอกยังดีอยู่เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ หลังคาไม่ผุนะครับ ส่วนใหญ่รถจอดในร่มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านในอีกรอบนะครับ เบาะสวยสะอาดนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ แล้วก็ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ มาลองให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ครับ เดี๋ยวพามาดูโฉมด้านนอกอีกนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะมีตำหนิรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะครับ แต่โดยรวมราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถแนะนำเพื่อนญาติหรือคนรู้จักเนี่ยมาดูรถได้นะครับ ไม่ได้ติดแก๊สนะฮะ ด้านท้ายนะครับ ไม่ไม่โดนชนหนักนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าท่านใดถูกใจ จะได้เจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ